เมื่อเสียงลือเสียงเล่าอ้างกระจายเรื่องธุรกิจของออม-สุชาร์และแอมพิธานกำลังเป็นที่สนใจของสาธารณชนอย่างมาก ขณะนี้มีความขัดแย้งในเรื่องการถือหุ้นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับพวกเขาที่น่าจับตามองทำให้มีการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับการถือหุ้นของทั้งคู่และครอบครัว ซึ่งถือเป็นเรื่องที่น่าสนใจสำหรับหลายคนที่ติดตามข่าวในวงการนี้ ข้อมูลที่น่าสนใจคือว่าออม-สุชาร์มานะยิ่ง ถือหุ้นในบริษัทเอเวอร์แลนด์จำกัด มหาชน หรือ EVER ทั้งนี้ณวันที่ 31 ธันวาคม 2567 เธอถือหุ้นอยู่จำนวน 5 ล้านหุ้นคิดเป็นสัดส่วน 0.10% ในขณะที่ครอบครัวของเธอรวมกันแล้วถือหุ้นถึง 218 ล้านหุ้น หรือประมาณ 4.49% ด้านแอม พิธานองโคสิทธิ์ก็ไม่แพ้กันเขายังถือหุ้นใน 5 บริษัทที่น่าเก็บสถิติได้แก่ KCE โดยมีสัดส่วน 14.79% เป็นอันดับ 1 PLANB สัดส่วน 4.61 และอีกหลายบริษัทที่มีชื่อเสียงทำให้การลงทุนของเขาเป็นที่สนใจ ตอนนี้ออม-สุชาร์กำลังอยู่ในสปอตไลท์เนื่องจากมีเรื่องราวดราม่าเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงหุ้น และการจัดการภายในบริษัท Fleen Beauty ที่มีมูลค่าถึง 100 ล้าน ซึ่งทำให้ทั้งคู่ต้องเผชิญกับการวิจารณ์จากสังคม โดยเฉพาะจากแฟนของเธอ แอม ที่ได้ออกมาให้การสนับสนุนเธออย่างเปิดเผย จากการสำรวจพบว่าครอบครัวของออม-สุชาร์ถือหุ้นใหญ่ในบริษัทเอเวอร์แลนด์ที่ดำเนินธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ ทั้งนี้ยังพบชื่อของสมาชิกในครอบครัวที่มีชื่อเสียงเช่น นายประสงค์มานะยิ่ง พ่อที่ถือหุ้น 158 ล้าน5แสนหุ้น หรือสัดส่วน 3.26%และนางพันพันมานะยิ่ง แม่ที่ถือหุ้น 79 ล้าน6แสนหุ้นสัดส่วน 1.60%ที่น่าสนใจคือณวันที่ 31 ธันวาคม 2567 ครอบครัวของมานะยิ่งถือหุ้นรวมกันทั้งสิ้น 218 ล้านหุ้น โดยมีการแบ่งปันสัดส่วนเป็นอย่างนี้ นายประสงค์มานะยิ่งถือ 146 ล้านหุ้น 3.01% นางพรพันธ์มานะยิ่งถือ 62 ล้านหุ้น 1.28% นางสาวสุภัตรามานะยิ่ง 5 ล้านหุ้น 0.25% นางสาวสุชามานะยิ่ง 5 ล้านหุ้น 0.10% นางสาวณธิดามานะยิ่ง 1,000 หุ้น 0.00% นางสาวอชิรยามานะยิ่ง 1,000 หุ้น 0.00%ในส่วนของแอม พิธาน พบว่าเขาถือหุ้นใหญ่ใน 4 บริษัทได้แก่ KCE ซึ่งเป็นบริษัทที่เขามีส่วนแบ่งมากที่สุดถึง 14.79% โดยรวมถึงบริษัทอื่นๆ เช่น Plan B AAV และ ONE ซึ่งมีการถือหุ้นในสัดส่วนที่น่าพอใจ และตอนนี้คำถามคือมีใครสงสัย หรือมีความคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์นี้บ้าง การถือครองหุ้นในบริษัทใหญ่ของคนในวงการบันเทิงจะส่งผลกระทบต่อการรับรู้ของสาธารณชนมากน้อยเพียงใด คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปกับออม และแอม ในโลกการลงทุนนี้